นะคะ
ครับผมก็เป็นที่ใหม่ แล้วก็เป็นที่ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยก็เลยแบบรู้สึกแบบเกร็งๆนิดนึงครับผม
ความรู้สึกไงบ้างอันนี้คือหมดสัญญาแล้วก็เลย
เซ็นสัญญา
เซ็นสัญญาต่อเลย
เออจริงๆแล้วหมดสัญญาพอดีครับช่วงช่วงที่ จี เอ็ม เอ็ม ติดติดต่อมาครับแล้วก็ ก็เป็นจังหวะที่ดีด้วยผมอยากทำงานที่มันแบบอิสระด้วยแล้วก็ แล้วก็เป็นโอกาสที่ดีที่ เอ่อพี่ชอตกับพี่เอสได้ได้ได้มอบโอกาสนี้ให้ครับ แต่ก็แต่ก็ แต่ก็แบบว่า หลังจากที่ที่อยู่ช่องเจ็ดเขาก็ดูแลดีนะครับครับผมก็ก็ ผมก็ไม่ได้ไปคุยกับทางผู้ใหญ่ในช่องเจ็ดครับแล้วก็แล้วก็แบบว่าคุยกันได้ดี
ตัดสินใจยังไงถึงว่าออกมาเป็นอิสระ
อย่างที่บอกครับอยากทำงานให้มันอิสระขึ้นหลากหลายมากขึ้นแล้วก็บทบาทท้าทายมากขึ้น แล้วก็ ก็ได้ผมด้วยด้วยด้วยความโชคดีมั้งครับ ตอนแรกว่าก็ขอออกไปก่อน เผื่อที่จะแบบว่า เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ได้ได้มีงาน ได้ได้มีงานที่ท้าทายอะไรเงี้ยครับก็เป็น จี เอ็ม เอ็ม ที่ติดต่อมา
ตัดสินใจนานไหมคะว่าเราจะแบบโอเคเลย
นานอยู่พอสมควรครับก็คืออย่างที่บอกครับอยู่ที่เดิมมันอยู่ใน comfort zone นะฮะ ใครก็ต้องชอบความปลอดภัยถูกต้องไหมครับแต่ว่ามาอยู่ที่ใหม่มาเป็นอิสระนะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นกับเราแต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งครับเชื่อเชื่อว่าแบบว่าถ้าเราตั้งใจเล่นละครถ้าเราตั้งใจทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ ครับผมเชื่อแบบนี้ฮะแล้วเดี๋ยวมันก็มีทางของมันเอง
อันนี้คือ อันนี้คือไม่ได้เซ็น
ไม่ได้เซ็นเนาะครับ
สัญญาหรือว่าวางแผนว่าจะเซ็นกับใครหรือเปล่า
ไม่ไม่ได้เซ็นครับไม่ได้เซ็นสัญญาแล้วก็ไม่ได้วางแผนที่จะเซ็นกับใคร
มี
ใครใครอย่างที่บอกฮะใครใครใครมอบโอกาสมาเราก็จะ
มีค่ายอื่นทาบทามมาให้เซ็นไหมคะ
มีบ้างครับมีบ้างครับแต่ว่าทาง จี เอ็ม เอ็ม ก็ให้ให้อีกเรื่องหนึ่ง Club Friday ครับ รักที่ ไม่อยากเลือกกับแตงโมครับ
อืม
อันอันนี้ไม่ได้น้อยใจกับทางต้นสังกัดเก่า
อย่างตอน
เดิมอะไรแบบเออที่
ใช่ไหมครับ
น้อยใจไหมก็ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจแต่ว่าแต่ว่าอย่างที่บอกครับมัน มันเหมือนว่า เราก็อยากจะอิสระอยากอยากทำอะไรที่มันท้าทายมากขึ้น ครับก็เลยก็เลย
อย่าง อย่างตอนจะหมดผู้ใหญ่ไม่ไม่เรียก
ไปต่อ
ต่อหรอ
เรียกคุยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขายื้อเราไหม
เอาจริงๆก็มีครับ มีแบบให้สัญญามาห้าปี
อืม
แต่ผมก็อธิบายเขา พูดกับเขาตรงๆนะครับว่าผมอยากทำแบบนี้ผมอยากอยากอยาก อยากก้าวออกมาเพื่อที่จะไปเจออะไรที่มันแบบแปลกใหม่บ้าง
หรือว่าที่เก่าเรารู้สึกว่า งานน้อยหรือยังไง
โอเค
ผู้ใหญ่ตอบ
จริงๆแล้วงานไม่น้อยนะครับเขาก็มอบให้แบบว่าปีหนึ่งสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันมันมีแบบว่า ด้วยระบบการทำงานที่ที่อยากจะไปเรียนรู้ที่อื่นนะครับว่าแบบเฮ้ย ทำงานเป็นระบบสามเดือนสี่เดือนเสร็จถ่ายแบบ ติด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 กันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับระบบบทเราได้อ่านครบทุกตอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันมัน
ถามจริงๆอิ่มตัวกับกับจุดที่เราอยู่ที่ตรงนั้นหรือเปล่า
ก็มีครับเหมือนเราแบบว่าทำงานมาแบบทุกอย่างแบบเต็มที่กับมันผมทำงานทุกปีตั้งแต่เข้าเป็นปีแรกที่ช่องเจ็ด
กี่ปี
ประมาณหกปี ตั้งแต่หลังจากคุณแดง เป็นรุ่นสุดท้ายที่คุณแดงเซ็นนะฮะ ผมก็เลยแบบผมยึดมั่นมาตลอดว่าต่อปีเนี่ยผมต้องทำทำให้เต็มที่ทุกๆปี เพราะฉะนั้นผมก็ทำจนแบบจนสุดความสามารถของผมแล้วหลังจากนั้นมันเริ่มถึงจุดที่เรารู้สึกว่า โอ้โห มันไม่มีพลังในการทำงานนะครับ มันมันถึงจุดนั้นเราก็เลยแบบ เราก็เลยศึกษาอย่างช่องอื่นช่องนี้เขาทำงานกันยังไงเราก็เห็นแบบเออหรือเราจะเปิดโอกาสให้ตัวเองดี มันก็มันก็ไม่เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็ ไม่เห็นแก่ตัวกับตัวเราเองนะครับ ก็เลยแบบถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องทำให้ตัวเองเป็นอิสระก่อนอย่างแรก หลังจากนั้นค่อยว่ากันดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นเป็นในแนวทางของมันครับผม
แสดงว่าก็จะอิสระยาวๆเลยใช่ไหมคะ
อะไรครับ
ต้องการเป็นอิสระแบบยาว
ก็ถ้าถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะอิสระยาวๆแต่ว่าผมสบายใจนะวันนี้มันแบบอย่างอย่างที่บอกมาเจออะไรที่ใหม่ๆก็ต้องเจอแบบ รู้สึกสบายตัวขึ้นรู้สึกแบบ ไม่มีกรอบรู้สึกแบบเฮ้ยทำอะไรก็ได้แล้วก็ได้มาเจอแบบอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกสนุกอะครับรู้สึกมีไฟขึ้นมาอีกครั้ง ปรึกษาใครก็มีมีแต่ผู้จัดการส่วนตัวที่เราปรึกษามาด้วยตลอดตลอดที่เราทำงานอยู่แล้วก็จะมีการคุยกันทุกๆปีทุกๆวันด้วยซ้ำ ว่าเราจะดำเนินการของเราไปยังไงอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากนี้จะมีเพื่อนๆใน สังกัดเดียวกันมาด้วยหรือเปล่าตามมาด้วยไหม
ๆตามมาไหม
ผมผมไม่ทราบครับแต่ว่า มีมาโทรมาปรึกษาก็มี อะไรเงี้ยครับผม โทรมามีปรึกษาว่าพี่ก๊อฟไปโอเคไหมอะไรเงี้ย ผมก็บอกเขาไปตรงๆนะว่าบอกเราไม่รู้ว่าเราจะโอเคหรือเปล่าแต่เราเชื่ออย่างที่บอกครับเราเชื่อในตัวเราเองถ้าเราตั้งใจทำงานเราอยู่ที่ไหนก็ได้ ครับผมก็บอกเขาไปแบบนั้น แล้วเขาก็ ก้าวออกมามั้ง ยัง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 ไม่ได้คุยกันเลย
แสดงว่ามีแน่นอนที่ที่
เออ
ที่จะ
จะมา
มี
ก้าวตาม
ตาม
มีครับมีมีแน่นอนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆก็ต้องเจอมั้งครับ
พี่กอล์ฟมา
อ่า
ครับผม
ผู้หญิงผู้ชาย
กระซิบ
อะไรนะครับ
อักษรย่ออ่ะอักษรย่อ
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
ซัมมี่หรือเปล่า
เอ้ยเฮ้ยนานแล้วนะเออ อะไรนะครับ
ก็จะเป็น
เป็นก็ก็เป็นตัวตัวที่พี่ๆรู้จักแน่นอน
เออ
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวให้เขาเจ้าตัวมาตอบเองดีกว่าเออว่าเป็นใคร
ก็มีแนวที่มีแนวโน้มสูงเนาะ
ครับ มีนะมีความเป็นไปได้เลยล่ะครับครับผมผมยืนยันฮะเพราะว่าเราปรึกษากันตลอดเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อย่างนี้ก็ซัมมี่สิคะ
ไม่ผมไม่ได้พูดนะผมไม่ได้พูดนะ
หรือว่าเป็นอักษรย่อซอโซ่
อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่เอ
อ๋อ
อ
โอเค
ไม่บอกเออครับผม
เออ โอเค
ครับ